อืมรวยสุดๆ ใครอยากไปนั่งเครื่องบินบ้างคะ เดี๋ยวจบแล้วรับสมัครเลย ถามบอลบอกไม่ผมยังไม่ได้พูดโอเคอ่ะมาที่โซบ้าง
ก็ คงจะ วาเลนไทน์นะฮะ คงได้เจอหน้าน้องๆนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วครับ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าถือว่าพิเศษนะ เพราะเป็นวันวาเลนไทน์ด้วย แล้วก็น้องๆ
ใช่ครับ
เหมือนได้มาเดทจริงๆ กับพี่ๆ ทั้งสามคน
ครับ
ตรงคอนเซ็ปต์สุดๆ อ่ะริวค่ะ
ก็สำหรับสถานที่เนี่ยว่าคงไปไหนก็ได้ครับผมแต่ว่าผมอยากจะ พาใครสักคนไปที่เงียบๆครับผมก็ดีดกีตาร์ให้ฟังครับผม
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เป็นคงเป็นเป็นอ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งถามเร็วสิครับคิดไม่ออก ก็เป็นเพลงรักซึ้งๆอะไรสักเพลงหนึ่งนะครับผมเพลงโรแมนติกครับ
โรแมนติกนะคะอ่ะ กลับมาที่นักเขียนเจเอสดีกว่า เมื่อกี้หนุ่มๆก็พูดไปแล้วว่าอยากจะพาไปเดทที่ไหน